สวัสดีเจ้า วันนี้ก็กลับมาปะกับเมเมทาวีทำทานกับรายการขายบ้านตี้เจียงฮายนะเจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับเมเมทาวีทำทานกับรายการขายบ้านที่เชียงรายนะคะ วันนี้พามาคุยกันในห้องน้ำ <laughs> เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเห็นว่าความแตกต่างระหว่างห้องน้ำที่เมืองไทยกับห้องน้ำที่อเมริกาเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ เผื่อว่าบางคนอาจจะเอาไปเป็นไอเดียทำห้องน้ำที่บ้านที่เมืองไทยนะคะ มาดูกัน เริ่มจากตรงนี้นะคะ อ่างอาบน้ำนะคะ ก็ปกติก็ไม่ได้ใช้หรอกค่ะ ที่จะแช่อ่างอาบน้ำนะคะ เพราะว่าดิฉันเป็นคนประหยัดน้ำ <laughs> ปกติก็จะเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ฝักบัวนะคะ อาบน้ำแล้วก็ใช้นี่ปิดแบบนี้นะคะ แผ่นพลาสติกเนี่ยมันจะช่วยกั้นน้ำนะคะ ไม่ให้น้ำมันเลอะเทอะพื้นนะคะ ถ้าใครจะเอาไอเดียแผ่นพลาสติกแบบนี้ไปใช้ที่บ้านเราก็ได้นะคะ ก็พื้นที่นี่เนี่ย พื้นห้องน้ำที่เนี่ยเขาจะเป็นกระเบื้องแบบไม่ใช่กระเบื้องมันนะคะ เป็นกระเบื้องแบบสากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยสกปรก ไม่เคยต้องใช้น้ำเช็ดเลยนะคะเนี่ย แค่ดูดฝุ่นอย่างเดียว ไอ้ชักโครกที่เนี่ยเขาจะไม่มีสายฉีดน้ำนะคะ เขาจะใช้เป็นกระดาษเราเป็นกระดาษเอา เพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ยพื้นห้องน้ำที่เนี่ยจะไม่เปียกน้ำนะคะ พื้นห้องน้ำจะไม่เปียกน้ำ แล้วก็หน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าต่างก็จะเป็น เปิดได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พามาดูซิงค์ของห้องน้ำที่ติดกับห้องนอนใหญ่จะเป็น2ซิงค์นะคะ ของที่บ้านนี้2ซิงค์แบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งตรงนี้ ไม่รู้จะมีอะไรกันเยอะแยะมากมายนะคะที่นี่ <laughs> ซิงค์เดียวก็พอแล้วนะ นี่มีตั้ง2ซิงค์แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ ถัดไปตรงซิงค์ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้านะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเดินเข้าไปได้นะคะ เดินเข้าไปได้ จะเป็นแบบนี้ นะคะ สามารถเดินเข้ามาได้แบบนี้แต่งตัวนะคะอาบน้ำเสร็จก็เข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้า นะคะ ก็ใครอยากได้ไอเดียแบบนี้ไป ใช้ที่เมืองไทยก็ได้นะคะ ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ สิ่งที่ดิฉันชอบสำหรับห้องน้ำที่นี่นะคะ คือ พื้นเนี่ยมันจะไม่เลอะมันจะไม่เปียก เวลาล้างชักโครกหรือว่าล้างอ่างอาบน้ำเนี่ยเราก็แค่ใช้ส เปรย์นะคะ ใช้สเปรย์ที่ทำความสะอาดที่ฆ่าเชื้อนะคะ ฉีดแล้วก็ใช้ผ้า เราใช้กระดาษชำระเนี่ยเช็ดเอา วันนี้พามาดูก็เผื่อว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่จะได้เอาไปใช้ เป็นไอเดียนะคะ มาดูว่าความแตกต่างของบ้านที่อเมริกาแล้วก็บ้านที่เมืองไทยเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ แค่อยากจะพามาให้ดูแค่นั้นเอง แล้วมันจะมี กล่อง ที่ควบคุม ไฟ ของทั้งบ้านน่ะนะคะ อยู่นอกบ้าน อยู่ข้างบ้านนะคะ มันจะมี ฝาโลหะปิด เพื่อความปลอดภัยนะคะ เวลาจะซ่อมอะไรเนี่ยก็ต้องไปซ่อมตรงนั้น แต่ว่าถ้า สายไฟขาดหรือว่าสายไฟชำรุอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องกรีดผนังนะคะ กรีดออก แล้วก็ซ่อมแล้วก็ต้องโปะผนังเข้าไปใหม่ ไอ้ตรงนั้นน่ะจะยุ่งยาก ก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ <laughs> ก็ วันนี้ก็พามาดูห้องน้ำนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดู ส่วนอื่นๆของบ้านนะคะ ว่ามันแตกต่างยังไงนะคะ เผื่อว่าเราจะได้เอาไปใช้เป็นไอเดียใช้ ในบ้านที่เมืองไทยนะคะ ที่บ้านของดิฉันที่จังหวัดเชียงรายที่ประกาศขายอยู่ตอนนี้เนี่ย ตรง ชั้นล่างนะคะ จะมีห้องน้ำตอนนี้ทำชักโครกให้ใหม่ละปูกระเบื้องให้ใหม่ละ แล้วก็ตรงข้ามห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องแต่งตัวเหมือนแบบเนี้ย ห้องแต่งตัวนะคะ สามารถเก็บเสื้อผ้า เป็นห้องแต่งตัวได้นะคะ เป็นห้องเก็บของได้ เมื่อก่อนดิฉันก็ใช้เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ อาบน้ำเสร็จก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงข้ามกันสะดวกมากนะคะ ก็ ถ้าใครอยากจะเอาไอเดีย เรื่องการทำความสะอาดห้องน้ำแบบใช้สเปรย์นะคะ ไม่ต้องใช้น้ำให้มันเลอะเทอะนะคะ หรือว่าใครจะเอา ไอเดียของแผ่นพลาสติกหรือว่า อ่างอาบน้ำเนี่ยไปใช้ที่บ้านที่เมืองไทยนะคะ หรือว่าจะซื้อบ้านดิฉันแล้วจะเอาไปปรับปรุงใช้ก็ได้นะคะ ก็เป็นไอเดียที่ดี ใครมีคำถามอะไร ถามมาได้นะคะในคอมเมนต์ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องบ้านที่เชียงรายนะคะดิฉันจะให้ ลิงก์เว็บไซต์ไว้ในคอมเมนต์แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ในรายละเอียดด้านใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ท่านสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ ใครมีคำถามเพิ่มเติมอยากจะคุยกับดิฉันโดยตรง คุยมาได้เลยนะคะ แอดไลน์มาคุยกันนะคะ มีซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรค่ะ นะคะ ดิฉันใจดีมาก <laughs> นะคะ ใจดีพูดกันตรงไปตรงมาพูดรู้เรื่องนะคะ <laughs> วันนี้ขอให้ทุกคน มีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ